สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Mcford Channel นะครับ มีรถมาให้ชมกันตลอดชมเรื่อยๆเลย เพราะว่าตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว High นะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Wildtrak Everest Stormtrak นะครับ มีให้ชมตลอดวันนี้เอาเป็น DBL XLS รุ่นขายดีเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันคือเทอร์โบเดี่ยว แล้วความพิเศษคือได้เกียร์ออโต้มาด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะครับว่าแต่งอะไรกันเข้าไปบ้างนะ บอกเลยว่าตัวเนี้ย ประกันไม่ขาดเลยอยู่แบบครบๆเลย แล้วก็แต่งหล่อด้วยนะครับอ่ะมาชมกันเลยวันนี้เอาสีขาวมาให้ดูกันนะครับ ด้านหน้า เริ่มที่ไฟหน้าเลยนะครับ ไฟในรุ่นนี้เป็นไฟ multi-reflector แบบ แอล อี ดี นะครับ หรือว่าไฟ C-clamp นั่นเองนะครับ ตัวนี้ที่หน้ามันดูคมขึ้นนะครับ เราใส่ครอบไฟหน้าเข้ามานะครับ อ่าพร้อมกับโลโก้ Ranger สีแดงนะครับ เส้น daytime นะครับ หรือไฟกลางวิ่งกลางวันนะครับ ก็จะยังอยู่นะ ไฟเลี้ยวไฟสูงนะครับ ไฟต่ำในโคมเดียวกันนะครับ มีอยู่นะครับอ่า ส่วนกระจังหน้านะครับ ที่แปลกตาไปไม่ต้องแปลกใจนะครับ ตัวนี้นะครับเราใส่ชุดนะครับ เอฟ ยี่สิบสอง มาให้ลูกค้านะ ลูกค้าสามารถเลือกใส่ได้นะ ตามโปรโมชั่นหรือแคมเปญนะ ไม่ว่าจะเป็นชุด Raptor ชุด เอฟ ยี่สิบสอง นะ คันนี้แม็กจัดชุด เอฟ ยี่สิบสอง ให้ลูกค้านะครับ จะเห็นฟอนต์ใช่ไหมครับ ฟอนต์จะเป็นสีกาไฟนะ ตัวนี้ฟอนต์เป็นสีกาไฟนะครับ F O R D นะครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบน สาม ดวงนะครับ ส่วนตัวกระจังหน้าเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นจากเดิมนะ จะแตกต่างจากตัวอ่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะใหญ่กว่ากว้างกว่า เรียกเรียกว่าเป็นชุด Raptor เลยนะครับ มาดูที่ด้านล่างกันบ้าง ด้านล่างนะครับ เรามีการเปลี่ยนกันชนหน้านะ ตัวนี้เป็นชุด เอฟ ยี่สิบสอง อย่างที่บอกไปนะครับ จะได้ไฟเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งดวงนะ ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวดวงหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นไฟไฟตัดหมอกหนึ่งดวงนะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกเลยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ จะเป็นสีกาไฟหล่อๆแบบนี้เลยนะครับอ่าเป็นชุดของเขาเลยนะ ชุดนี้มาทั้งชิ้นนะครับอ่า บอกแล้วว่าหล่อคันนี้หล่อมากนะครับ มาดูซุ้มล้อกันบ้าง ซุ้มล้อก็จะเป็นสีกาไฟเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะ ลูกค้าส่วนใหญ่แล้วนะ ถ้ามาชุดนี้เดิมๆนะจะเป็น ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ เดิมๆของเขาอ่ะจะเป็น สาม นิ้ว ตัวนี้ติดซุ้มล้อขนาด ห้าจุดห้า นิ้วมานะครับอ่ะ ช่วงล่างเป็นปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะ โช้คอัพเป็นโช้ค twin tube นะครับ หน้า disc หลัง drum นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้มีการเปลี่ยนแม็กและยางนะ ใส่แม็กขอบ สิบแปด นะ ไม่ได้ทำการยกเลยนะครับ จัดใส่ยาง Monster เอ ที สาม นะครับ แม็กเป็นของ Oasis นะครับ ตัวนี้นะ หล่อๆเลยเนี่ย มาดูหน้ายางที่ตอนนี้นิยมใช้กันมากๆนะครับ บอกเลยว่าหล่อมากๆนะครับ แล้วก็ยางและแม็กเลือกลายได้ เห็นไหมครับ แม็กขอบ สิบแปด หล่อ และตัวนี้นะครับ บอกแล้วว่าไม่มีผลนะครับต่อช่วงล่างนะ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ทำการยกนะครับ ดังนั้นประกันอยู่ครบไม่ขาดแต่ใส่แม็กสิบแปดด้วยหล่อไหมอ่า กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปรับมือแล้วก็พับมือนะครับ จะแตกต่างจากตัว XLT นะที่เป็นปรับไฟฟ้านะ ตัวนี้เป็นพับมือปรับมือนะครับอ่ะฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ตัวนี้ใส่เบ้ามือให้แล้วนะครับอ่าก็เรียกว่าพร้อมใช้แล้ว บันไดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้าง ฝานะครับครอบนะครับถังน้ำมันก็แปะให้นะครับ อันนี้ก็กันรอยนะ ใช้งานง่ายด้วย เพียงรถปลดล็อกรถอยู่ก็สามารถอ่ะกดปลายนิ้วสัมผัสใช้งานได้แล้ว ซุ้มล้อด้านหลังก็สีเดียวกับด้านหน้าเลยเป็นสีกาไฟนะครับอ่ะ บันไดนะครับ บันไดตัวนี้มีตั้งแต่รุ่น XLS อย่างที่แม็กบอกไปนะครับ รับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยกิโลเลย รุ่น XL Plus เริ่มนิยมเอามาแต่งเอามาแต่งใส่กันแล้วนะ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกไปว่า โช้คอัพมันแยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับทำให้รถอ่ะมัน smooth แล้วก็ทรงตัวได้ดีนะครับ พร้อมกับแหนบแผ่นบางทั้งหมด สี่ เส้นนะ ข้างบน สาม ข้างล่าง หนึ่ง นะทำให้รถเนี่ยรับน้ำหนักได้เกิน หนึ่ง ตันเลยนะครับเอามาดูด้านหลังกันนะครับ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานเลยเป็นไฟหลอดหรือไฟฮาโลเจนนั่นเองนะครับ ใส่ครอบไฟท้ายมาทำให้รถดู match มากๆเลยข้างหน้าใส่ครอบไฟหน้าข้างหลังใส่ครอบไฟท้ายนะครับ พร้อมกับนะครับฝาท้าย ไฟเบรกดวงที่สามนะครับจะอยู่ตรงมือเปิดนะครับอ่าตัวนี้นะครับใส่ครอบฝาท้ายฟอนต์ F O R D นะครับสีขาวดำมาด้วยนะครับ ก็หล่อมากๆเลยเว้นโลโก้ Ford นะครับ ในตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะครับ XLS นะ ตัวนี้จะ sync กับหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้านในนะ พร้อมกับเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ ตัวหนังสือฟอนต์อะคริลิกนะครับ เลือกติดตั้งเป็นสติกเกอร์หรืออะคริลิกได้ แล้วความพิเศษในรุ่น XLS ของเขาเลยนะ ได้กันชนท้ายนะครับ เป็นสี two-tone สีดำตัดสีขาวหล่อๆแบบนี้ แล้วก็ยางอะไหล่ที่มีให้นะครับ ส่วนในรุ่นนี้นะครับ สามารถติดตั้งโช้คอัพแบบผ่อนแรงได้นะ อันนี้ก็ใส่ liner มาให้ลูกค้าแล้วของแท้จาก Ford ของเราเลยนะครับ ใช้งานหล่อเรียบนะครับ แล้วก็บรรทุกของได้เยอะมากๆนะครับกันรอยนะครับ ไม่ต้องกลัวรถมีปัญหาเลยนะครับ อ่า มาดู อ่ะ เบื้องต้นนะครับ บอกเลยว่าคันนี้พอแต่งนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นชุด Raptor ชุด เอฟ ยี่สิบสอง นะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับ ลองนะครับ สอบถามโปรโมชั่นและแคมเปญได้ตอนนี้นะครับ ในรุ่น XLS สี่ ประตูรุ่นนี้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษนะ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ พร้อมชุดแต่งนะครับ ลูกค้านะครับ สนใจนะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่าง หรือทิ้ง Line ID ไว้นะครับ เดี๋ยวแม็กติดต่อกลับไปนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ฝาก DBL XLS คันนี้สีขาวหล่อๆด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชม คันไหนรุ่นไหนติดตามครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ ชนแล้วเดี๋ยวบอก